สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับดิฉันอีกเช่นเคยนะคะ มาดามมดกับรายการภาษา plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย <laughs> แล้ววันนี้ก็อีกเช่นเคยค่ะ ดิฉันมีคำศัพท์มาแนะนำคุณผู้ชม เป็นเพื่อนของดิฉันเองอะค่ะ คือสวยอะอย่างเงี้ยคือมีเพื่อนเยอะนะ <laughs> งั้นไปรู้จักเพื่อนๆของดิฉันกันเลยค่ะ และเพื่อนของดิฉันคนแรก อยู่บนหัวเหรอ ไปกินอะไรมา ตัวเป็นเหมือนเดิม แมลงสาบภาษาอังกฤษเรียกว่า cockroach cockroach และเพื่อนคนที่สองของดิฉัน อุ้ยมานู่นแล้วไงคะแมลงวันค่ะเพื่อนดิฉัน มานี่เฮ้ยไปกินอะไรมาโอ้ยเอาอีกแล้วเหม็นเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันนะเออ แมลงวันภาษาอังกฤษเรียกว่า fly fly อุ๊ย ตะขาบอะ จะไปไหนอะ อะไรนะ อู้ตายแล้วใครกัดหางอะ <laughs> เหม็นเหมือนเดิมอะเออ ตะขาบภาษาอังกฤษเรียกว่า centipede centipede และเพื่อนคนที่สี่ของดิฉันค่ะอุ้ยมาแล้ว อุ้ย เฮ้ยงู เออขอบใจช่วยดีท็อกอ่ะเออได้ได้เออเออ งูเห่าภาษาอังกฤษเรียกว่า cobra cobra และเพื่อนคนสุดท้ายของดิฉัน ต้องเรียกก่อนนะคะ ตับแก่ ตับแก่เอ้ยมาแล้ว โอ้ย ตุ๊กแก เฮ้ยโธ่อ๋ออ๋ออะไรนะมาโลภปอเพราะอะไร โอ้ยคนจะเอาไปขายไปตากแห้ง ตุ๊กแก่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า gecko gecko น่ารักใช่ไหมอ่ะ งั้นเพื่อความแม่นยำทางด้านศัพท์นะคะเดี๋ยวเราไปทวนศัพท์ของเพื่อนดิฉันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาเพื่อพาเพื่อนๆไปเที่ยวก่อนนะคะเฮ้ยอยากไปเที่ยวปะไปไหนดีอ่ะฮะ อ๋อไปสวนสนุกเหรอเออได้ได้อยากไปเออ